ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
โดโซ
กลับมากับ Acapital อีกแล้ว ตอนนี้กับอยู่กับอ่าช่วงเขาเรียกว่าไงนะ อ่านให้ฟังแล้วกันนะ เอาง่ายๆนะ อ่านให้ฟังตรงๆเลยนะคุณดิว ตามนี้เลย
เรียกว่าโควิดโควิดไดอารี่
ใช่ใช่ใช่ครับ เรามาเจอกันไม่ได้เราก็ต้องเอาแบบนี้นะทุกคนนะอ่ะก็อยู่กับชุดที่เรียกได้ว่าจะทำคุณกระเป๋าร่วงอีกแล้วนะ กับชุด Buddyfight S
กระเป๋าระเบิด
ใช่ บี ที ศูนย์ สอง ขีดหนึ่งนะครับนะ ชุดนี้ชุดนี้มันดีไงบ้างครับ คุณคุณอ่าคุณนักผจญภัยครับ เอ็ม เค ทู ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ สุดยอดไปเลย
สุดยอด โอ้โห นี่แค่พูดแค่นี้ก็สุดยอดเลยนะครับ
แน่นอนครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่ากล่องนี้มันมีอะไรดีบ้างนะ อันนี้หวังว่าทุกคนคงคงจะไม่อ่านกันนะ เพราะมันตัวเล็กเหลือเกินนะ อย่างถึงอ่านไปก็ดูไม่รู้เรื่องนะว่าตัวอะไรนะ ไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ โอเค ในใบแรกนี้นะ พบกับมังกรมิติเลยไซส์สามนะครับ มังกรมิติอาโกเนียนะ ติดมังกรมิตินะ แล้วก็มีมีเขาเรียกว่าไงนะ มีเขาเรียกว่าไงอ่า มันบอกว่าเป็นข้อจำกัดอะเราสามารถ call มังกรมิติอาโกเนียได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เหรอว้าว เขากะไม่ให้เราเล่นเล่นเยอะใช่ไหมคุณดิวแบบนี้
กันละครับ
ใบนี้จะเป็นใบหลักเลยไหมในอนาคต
ใช่ก็ได้ครับ
เอ้ยอะไรวะเอาคุณพูดมันเดี๋ยว
อ่าใช่ครับใช่ครับมันมันใช่ครับต้องแพ้ต้องยัดสีไปเลยครับ
มัน สี่ใบเลยนะใบนี้นะ ตัวนี้มันมี skill ว่าเมื่อเมื่อการใบนี้ถูกส่ง
ผม
อ่า ลงช่อง drop จากสนาม
ลงช่องครับ
โดนทำลายได้ไหมครับ
ได้ครับ
นำลงก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ทำไมคุณพูดเพราะแปลกๆครับ
ก็ปกตินะครับ
อ๋อ สามารถทิ้งมังกรมิติหนึ่งใบจากมือนะครับ เพื่อดูสี่ใบบนสุดจากกองการ์ดของเรานำสองใบนั้นนะกลับขึ้นมือแล้วที่เหลือได้ gauge อ๋อ นี่เอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงใส่ได้แค่ แค่นี้ใช่ไหม โอ้โห
ที่มันลงได้แค่เทิร์นเดียวไงเอ้ยลงได้แค่ครั้งครั้งหนึ่ง turn
มันจะมีมันจะมีการ์ดที่ทำให้ลง turn มันจะมีการ์ดที่ทำให้ลง
เอ้ย turn หนึ่งครั้ง
turn เพื่อนได้บ้างไหมแบบพวกมังกรมิติพวกนี้มีการ์ด
ไม่มีนะครับเท่าที่ผมหาดู
โอ้แต่ผมเข้าใจแล้วว่าจะใช้
มีครับมี
อ่าฮะ
มี sacrifice ครับ sacrifice
เอา เอาแล้วครับ
โอ้ผมลืมไปเลยครับพี่ตัง
ตอนและตอนนี้เขาเรียกว่าไงนะ เรามา spoil กันซะแล้วนะ เดี๋ยว Sacrifice จะราคาขึ้นอีกแล้วนะ ใครไม่มีนะ เดี๋ยวใครใครใครนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวพี่ค่อยเอาภาพมาแปะให้ดูนะ แต่คนเล่น Chaos น่าจะนึกออกนะครับ
insert insert
เดี๋ยวคนเล่น Chaos น่าจะนึกออกนะ โอเค ใบใบถัดไปเลยอ่าเป็นกาแกนทัวร์ดราก้อน double body mode แสดงว่าเขามีสองร่างงั้นเหรอ monster size สองนะ ตีแปดหลังเจ็ดสอง cri นะ มี call cost จ่ายสอง gauge และนำหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ soul ก็คือลงสดนะ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ถ้ามาจาก จี โอ ก็คือก็แปะทับนะวางทับเลยใช่ไหม จี โอ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามในช่วง Attack Phase call monster ดราก้อนไม่เกินหนึ่งใบจากมือของเราโดยไม่ต้องจ่าย call cost size ของการ์ดนั้นจะกลายเป็นศูนย์จนกว่าจะออกจากสนาม อืม ไม่ต้องจ่าย call cost เหรอ ก็คือลงมาแปะตัวเดียวเลยใช่ไหมแบบนี้ ใครๆพอจะนึกออกไหมตัวนี้ นะเดี๋ยว ไอตัวนี้มันลงแสดงว่ามันลงแบบ แบบนั่นเลยดิ แบบเขาเรียกว่าไง
แบบสดได้
แสดงว่าไอตัวที่แสดงว่าถ้าไม่จ่ายคอคอนี่บางตัวคือลงสดใบเดียวเลยดิใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอเดี๋ยวนะดากอนนี่แสดงว่าถ้าเรายกตัวอย่างเหมือนกาก้านี้เราเราลงไอ้พวกแบบตีสี่คิได้ไหมตีสี่คิอ่ะไอตัวตีสี่คิจากชุดแรกอ่ะ
จำได้ครับ
ได้ครับ
ไม่ ลงได้ใช่ไหมลงได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
เฮ้ยอย่างนี้มันก็ตีกระหน่ำนะ
ได้ครับ
ไซส์ของการ์ดนี้นั้นกลายเป็นศูนย์จนกว่าจะออกจากสนามว้าวมี double เก่งเก่งเก่งใบนี้นะเป็นดากอนที่ติดมาของเผ่ามังกรเทพนะอีกหนึ่งใบ ถัดมาก็เป็นสายใหม่นาคดาบเหล็กไหลคุโรกาเนะนะแหมทำไมเขาไม่เปลี่ยนภาษาไทยครับคุณเดียวครับ ทำไมต้องเขียนภาษาอังกฤษ
ครับผม ผมไม่รู้ครับ
<laughs> นะ
เพราะมันเท่ครับ
ว้าวคือคือแบบการ์ดภาษาอังกฤษหลายใบนะแปลเป็นไทยซะแบบนะน่าสงสารเลยใช่ไหมแล้ว
เอไฟฟ้าครับ
<laughs> แต่ตัวนี้คือแบบเออมันเท่ดีนะแบบโอ้ภาษาอังกฤษนะนะมีคอคอสเดี๋ยวเดี๋ยวพาวก่อนแล้วกันหกหน้าหกหลังหนึ่งสองคลิกนะจ่ายหนึ่งเกแล้วนำอ่าหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ soul การ์ดนี้นะโอเคมี skill เมื่อเริ่ม Attack Phase ของแต่ละฝ่ายถึงเขาถึงเรานะถ้า อะไรนะถ้ายอดอะไรวะยอดแห่งดาบเหรอ ที่เราสวมใส่อยู่ในสภาพ stand อ๋อยอดแห่งดาบน่าจะเป็นแบบเผ่า item หรือเปล่าน่าจะใช่ นะทำลายการ์ดหนึ่งใบบน
ใช่แล้วครับ
สนามของคู่แข่ง ถ้าทำได้เราได้รับพลังชีวิตสองหน่วยและสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตแข่งสองหน่วยว้าว ก็ แสดง item ห้ามตีว่างั้น
ใช่แล้วครับ
โอ้คุณดิวนี่คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ยวันนี้คุณกินยาผิดเม็ดหรือว่าคุณโดนต้มซะเยอะเกินนะวันนี้ นะตัวนี้มีเบิ้ลนะ
ผมดีใจครับ
คุณดีใจงั้นเหรอคุณจะได้ทำบัตดาร์กฟูงั้นเหรอ
ไม่โดนต้มแล้วครับ ผมไม่อยาก ผมไม่อยากโดนต้มแล้วครับ ผมขอร้อง ใจจะวาย
อ๋อ ได้ครับโอเคมากับอีกตัวหนึ่งนะเป็นเรียกว่าเป็นตัวตัวดูดเป้าหรือเปล่าตัวนี้นะมอนไซศูนย์นะมังกรมิติเดลไกนะตัวนี้
ใช่แล้วครับ
อ่าตีหนึ่งพัน หลัง สองพัน แล้วก็ศูนย์คลินะตัวนี้มี skill counter นะ call การนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งและบนสนามเรามีมังกรมิติ จากนั้นย้ายเป้าการโจมตีมาที่ใบนี้ก็คืออันนี้มัน call จากไหนอะจากมือเหรอ
จากมือครับ
ถูกต้องแล้วครับ
อืม ว้าว นะก็ถือว่าตัวดูดเป้าที่ดีอีกแล้วนะเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายใน turn ของคู่แข่งถ้าเรามีใบอื่น ก็ได้จั่วหนึ่งนะมีไอ้มังกรมิติปืน ก็ดีใบนี้นะถัดมาครับ Destruction ครับคุณดิวไม่ใส่แน่นอนใบนี้นะคุณดิวเขาไม่ไม่ใส่แน่นอน
ฮะ พูดตอนไหนวะ
<laughs> อันนี้คอคอทำลายมันก็ไม่ตีหนึ่งใบนะ ได้ life หนึ่งสองจั่วนะ โอเค ถัดไปถัดไปกาแกนทัว อะไรนะโฮคังเงะเหรอโคงะดากอน เออ นะหกพันหลังหกสองคินะ ตัวนี้มีการมีขอข้อการนำการ์ดหนึ่งใบจากช่อง drop เข้าสู่ soul และจ่ายสอง gauge นะ อืม มี Shadow Dice โอ้โห Shadow Dice ว่ะ แล้วก็มาการ์ดใบนี้โจมตีถ้ามี จี อี โว อยู่ใน soul ของการ์ดนี้ทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง เพื่อจั่วหนึ่งและสร้างความโอ้ยิงสองเก่งอ่ะ มันเก่งเกินแบบ
โอ้ ซึบาราชิเน
แต่แต่แต่ว่ามันได้เบิ้ลนี่นะ
่
มันก็ถ้าเกิดว่ามีใน soul ก็โหเบิ้ลทีก็ใช้ได้เหมือนกันนะสองสองจั่วยิงสองด้วยเหรอวะ
จะบิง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 
อยู่ใน soul ของการ์ดใบนี้ทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่งเออ แสดงอ่าแต่ว่าตังตัวนี้มันต้องมันต้องทำลายได้ใช่ไหม ถ้าทำลายไม่ได้นี่มันก็ไม่ได้จั่วไม่ได้สอง life ใช่ไหมไอเนี่ย ตังอยู่เปล่าวะ
ใช่ครับมันเขียนว่าเพื่อถ้าเขียนว่าและจะได้จั่วแต่ที่เขียนว่าเพื่อมันจะไม่ได้จั่ว
เพื่อ โอเค ก็คือถ้าถ้ามันไม่ได้ทำลายนะ
และ อ่า จั่วหนึ่งใช่แต่ถ้าทำลายได้อะจะได้จั่วหนึ่งและสร้างความเสียหายสองหน่วย
อืมอืมอืม
แต่ถ้าทำลายไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่ได้ข้างหลังสองอย่างเลย
อืมนะ โอเค โอเค ตัวนี้มี move กับ double นะ soulguard โอ้ย ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับไกกันตัวคูงะนะ ติดเผาดากอตด้วยนะ ถัดมาถัดมาวันวิชานินจานะครับ วิชาอู้งานโคตรเท่วิชานี้คุณดิวใช้บ่อยนะครับ วิชาอู้งาน monster อะไรที่
ผมว่าพี่ตังใช้บ่อยกว่าครับ
อะอะไรนะ
ผมว่าพี่ธนบัตรใช้บ่อยกว่าครับ
ว้าว คุณพูดชื่อเขาเลยงั้นเหรอเขารู้ไหมนี่ว่าเราอัดคลิปอยู่
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
<laughs> monster monster และ item เผ่ามังกรเทพทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดของคู่แข่งนะครับ ไม่โดนบึ้มนะ แล้วก็มีแอคสามารถทิ้งวิชานินจาหนึ่งใบบนมือของเราและจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าหากทำจั่วสองอืม ก็ถือว่าโอเคนะเซตได้หนึ่งใบนะ
ใบนี้ชิเดนครับใบนี้ชิเดน
ใบนี้นะ
ปรับชีดินมาครับ
พี่ตังคิดเองว่ะพี่จิตพี่จิตปรุงแต่งว่ะครับ
<laughs> ถัดมาถัดมาเป็น item นะ ยอดแห่งดาบนะนี่ไง มาแล้วยอดแห่งดาบ สังหารเทพ คาเนซาดะ โอ้โห ชื่อมันสุดยอดจริงๆนะ คอไออีควิดคอร์สคือเจ็บ
ชื่อมันเจแปนิดเหลือเกิน
life หนึ่งนะ เราไม่สามารถ call monster ในช่องกลางได้ โอเค คือคุณต้องเปิดรับอกอะเปิดอกครับ เปิดอกรับนะครับ
แต่เขามี defense ไงคุณ
เอาเฮ้อใช่เขามี defense อุ้ยเราเพิ่งดู อุ้ยดาบมี
ใช่แล้วครับ
defense ด้วยว่ะ
แน่นอน
บ้านะ ขนาดดาบ deck ดาบยังไม่มี
ไม่รู้
defense เลย มีบางใบเท่านั้นที่มัน ใช่ไหม
มัน defense สามพันครับ
เออสุดยอดเลยนี้พลังดีกว่าอีกกันหกพันด้วยนะ การ์ดใบนี้ไม่บนสนามไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ และนักดาบทุกใบไม่ถูก rest โอ้โห
ทำไมเสียงพี่หายเลยเลยวะ
เสียงหายเหรอ เสียงพี่หายเหรอ
ไม่รู้ดิผมได้ยินคนเดียวเปล่า
โอเค
เมื่อกี้มันเมื่อกี้หายไปเลย
ใช่ได้ใช่ได้ โอเค ไปต่อต่อไปเป็น Impact จุดสูงสุดแห่ง อี ไอ เร็วเทียมเทพนะครับ แหมทำไมไม่ไร้เทียมทานเลยอะไรแบบนี้วะ นะก็
กดตัวสปีด
ใช่ใช่อ่าสามารถใช้ได้ถ้าเราถ้าเราถูกโจมตี และไอเทมเรา stand อยู่ คอคอจ่าย gauge เจ็บ life ยกเลิกการโจมตีนั้น จนจบ turn นี้ ยกเลิกความสามารถของความสามารถและทำลายการ์ดทุกใบที่สั่งโจมตีมา ที่สั่งโจมตี หากมีการ์ดถูกทำลายสร้างความเสียหายถึงสามหน่วย อ๋อ ก็คือมันครอบเลยป่ะล่ะ ยกเลิกการโจมตีจากนั้นจนจบ turn นี้ยกเลิกการยกเลิกความสามารถและทำลายการ์ดทุกใบ ที่สั่งโจมตี ใช่ไหมแสดงว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันยกเลิกใบนั้น แล้วถ้าเรามีใบอื่นตีอ่ะจะโดนอีกไหม
ไม่ทราบครับ
นะไอ
ผมไม่มั่นใจ
เอ็ม เค ทู คุณว่าไงบ้าง
ครับ ไปนะครับ
เนี่ยเนี่ยก็คือมันบอกว่าอ่ายกเลิกการโจมตีใช่ไหมมันไล่ได้เมื่อถูกตีใช่ไหมแล้วก็ยกเลิกการโจมตีแล้วก็จบจนจบจบ
ใช่ครับ
turn นี้ ยกเลิกความสามารถและทำลายการ์ดทุกใบที่สั่งโจมตี
เฉพาะตัวที่ต่อสู้ตอนได้ไปนี้ครับ
อ๋อเฉพาะต่อหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแล้วเดี๋ยวนะอ๋อมันก็ทุกใบนี่นะมันก็ใบเทคก่อนใช่ไหมแล้วก็ทำลายทุกใบที่สั่งโจมตีเอ้าแต่มันบอกว่าทุกใบที่สั่งโจมตีแสดงว่าหายแค่ใบเดียวงั้นเหรอ
ใช่ ใช่ครับ ไปไปถ้าลิงก์มาก็คือโดนหมด
สมมติมันลิงก์มามันลิงก์มาพี่
อ๋อ
หรือว่าถ้าลิงก์นะก็คือโดนหมด
เกือบแล้ว ใช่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 
อืม
แบบเขาตีที่ไม่เข้าไง
อ๋อก็คือถ้ามีการถูกทำลายสร้างความเสียหายแต่คู่แข่งสามหน่วย stack ไม่ได้นะก็คือสองใบก็คือยิงแค่สามถูกไหม
ใช่ครับ
อืมอืมโอเคโอเคใบถัดไปใบถัดไปมังกรมิติอีระนะตัวนี้เป็นไซส์สามนะหกหน้าหกหลังห้าสองนะ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีดูสามใบบนสุดจากกองการ์ดเรานำหนึ่งใบ ขึ้นมือนำหนึ่งใบจาก อะไรวะ นำการ์ดหนึ่งใบจากในนั้นขึ้นมือนำการ์ดที่เหลือเรียงไว้ บนหรือใต้กองโอ้โห คอคอก็ไม่มี เข้าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีตีก็ได้เทคโอ้ดีแต่มันก็ใช้สามอะเนาะมันก็แบบเปลืองพื้นที่อะนะ มา ถัดมาเป็น monster size หนึ่งนาเดล กาดรานะตัวนี้หน้าสามหลังหนึ่งสอง cri นะครับถ้ามีดราก้อนบนสนามของเราการ์ดใบนี้บวก cri นะเมื่อ monster เข้าสู่สนามของเราด้วย จี โอ ความ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าจ่าย stand การ์ดใบนี้นะโอ้ก็จะลุกมาตีได้อีกนะถ้ามี gauge นะครับ ถัดมาดาบมังกรเทพกาดิอุสนะจ่าย gauge หนึ่งนะตัวนี้ หกพัน เองนะของไอ้พวกบายากอนกาก้านะเมื่อ monster ดราก้อน บนสนามเราโจมตีทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่งหากทำลายได้ยิงหนึ่งโอ้โหคือ คือดีอ่ะตีปุ๊บทำลายได้ใช่ไหมแล้วก็ได้ยิงหนึ่งด้วยนะ ถัดไปนินด็อกนะหน้าหกตีตั้งหกพันว่ะเฮ้ย ตีเยอะจังวะ นะกันพันเดียว หนึ่งคิเมื่อใบนี้เข้าสู่สนาม เลือกนินด็อกจากกองการ์ดของเรากี่ใบก็ได้นำ นำจากในนั้นกี่ใบก็ได้ขึ้นมือ นำการ์ดที่เหลือเข้าสู่ gauge หลังจากนั้นสับกองการ์ด เอ้า หมายความว่าไงวะ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามเลือกนินด็อก จากกองการ์ดของเรากี่ใบก็ได้ ก็คือเราเอาออกมาสามว่างั้นเหรอ
ใช่ครับคือลงมาเอาสามแล้วก็เอากี่ใบก็ได้ขึ้นมือที่เหลือเอาเข้าเกต
แสดงว่าถ้าเราเอาขึ้นมือหมดก็ไม่ก็ไม่ต้องเข้า gauge
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ดูมันเรียกง่ายจังวะ ถัดไปถัดไปเป็นเวทของสายนักดาบนะ ตีดาบก่อไฟ อืมชื่อแปลมาสุดยอดมากนะ สามารถใช้ได้ถ้าเรามีนักดาบบนสนามของเรา จัวหนึ่ง นอกจากนั้นถ้าเราสวมใส่ไอเทมดาบก็จัวหนึ่ง ถัดไปนะครับ จ่ายหนึ่งไอ้นี่เป็นคมคมดาบมังกรเทพกาคุไนนะ ตัวนี้ สามคริ เอ้ยสองคริสามพันนะ จ่ายหนึ่ง gauge หนึ่ง life นะ ถ้ามีดากอสบนสนามเรา monster ทุกใบบนสนามเราบวกสามพันกับหนึ่งคริโอตีโคตรแรงมีเคาน์เตอร์ เมื่อเราโจมตีสามารถทิ้งวิชานินจาหนึ่งใบจาก มือของเราได้หากทิ้งยกเลิกการโจมตี เมื่อเราโจมตี จากมือของเราได้หากทิ้งเออ เมื่อเราถูกโจมตีอ๋อก็คือการได้นะทิ้งวิชานินจาเพื่อยกเลิกการโจมตีอู้ รับก็เก่งไว้ ถัดไปนะครับชินกาแกนตัวพานิชเชอร์นะชื่อตรงเป๊ะเลยสามารถไล่ได้ห้าหน่วยนะแล้ว ห้าหน่วยต่ำกว่าและมี monster ดากอนบนสนามของเราและผลรวมของ power บนสนามเราต้องเท่ากับ หมื่นสองพัน หรือมากกว่าซึ่งถ้ามี item กับมอนก็น่าจะถึงแล้วนะจ่ายสอง gauge ยิงห้านะ ลดไม่ได้ ถัดมาเป็นมังกรมิตินะอ้าวนะเมื่อการเป็นนี้เข้าสู่สนามถ้ามีมังกรมิติใบอื่นบนสนามเรานำหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่กอง gauge และได้ life จากนั้นถ้าเราแฟกลอสเวิร์ได้จั่วหนึ่ง gauge life จั่ว นะถ้าเข้าสู่สนาม เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามโอเค ถัดไปเลยมังกรมิติ โอริโอ ใช่เปล่าตัวนี้ โอริโอ
โอริโอนะ
หิวเลย นะ
<coughs> โอริโอ
มี ใช่ตัวนี้เก่งไหมครับคุณนิวครับตัวนี้
ไม่รู้ครับไม่เคยเล่น
โอ้ ผมรู้คุณมีฤทธิ์ในใจสามารถนำมังกรมิติบนสนามเราหนึ่งหนึ่งใบที่ไม่ใช่การใบนี้ลง drop แล้วจ่ายสองหน่วยหากทำเลือกหนึ่งใบจากกองการ์ดเรานำลงช่อง drop สับกองการ์ดหลังจากนั้นนำการ์ดที่เลือกวางไว้ อ่าอะไรบนกองการ์ดของเรา ใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ดีเปล่า
เป็นคุณคุณจะเลือกใบไหนครับ
อ่าผมจะเลือก
เอาผมผมผมจะเลือกแล้วทีครับมันต้องเก่งแน่ๆเลย
ผม ใช่ครับผมจะเลือกห้ามห้ามอ่าผมจะเลือกใบเขาเรียกว่าอะไรมันเอามังกรสามารถนำมังกรมิติอ๋อรอยัลทีไม่ได้
ว้าว
ใช่ครับ
ครับ มังกรมิติครับ
อ๋อจบละครับอุ้ยผมต้องเอาโล่แน่ๆเลยผมกลัวตาย
เอาครับสกิลล่างมันบอกเลือก
มังกรมิติ
หยิบอะไรก็ได้
การ์ดครับไม่ได้ไม่ได้ติด
ใช่เหรอวะ
ครับบึ้มบึ้มมังกรมิติแต่
อ๋อเออใช่
นี่ไง
ถ้าหยิบหยิบอะไรก็ได้
แล้วทีผมก็
นึกสภาพ
อ๋อ
เนี่ยเก่งแล้วเก่งบ้าล่ะ
ล็อกมืออะครับนึกสภาพล็อกมือเลย
ก็คืออธิบายง่ายๆคือมันหาเอาจาก deck ใช่ไหมลง drop แล้วเราเอาจาก drop อะไรก็ได้อะไปแปะ top ถูกไหมแบบนี้
ไม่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 
เอาไว้ที่เลือกสิ
ยังไงวะ
ครับการที่เลือกคือการที่เลือกคือการที่เลือกไม่
ครับ
ใช่เหรอวะแต่เนี่ยมันบอกสะอ๋อแต่ว่าคอร์สมันก็คือ
งั้นมันก็ สุดตัวเขาเลย
คอร์สมันก็คือต้องเอามังกรมิติลง
สองไลท์
ว้าว
ใช่ครับแล้วก็จ่ายสองไลท์
บ้านะ
สองไลท์
ผมรู้ว่าไม่มีใครใส่แน่นอนใบนี้นะ
ครับผมขอบคุณครับสนุกมากเลย
ก็ได้ครับ
<laughs> โอเคถัดไปเลยครับด็อกดีสเต็ปโค้ดด็อกเตอร์คืออะไร ลงด็อกเตอร์เมนโจครับ ทำลาย monster มังกร
กูชื่อครับ
อ่ะฮะทำลายมังกรมิติบน
กูชื่อดรเบนโจ
ใช่บนสนามเรากี่ใบก็ได้นะเราได้รับ life และจั่วตามที่ถูกทำลายนะครับ
ดีกว่า
monster นะ monster นะไม่ใช่ทำลายการ์ดนะทำลาย monster นะ ถัดมาครับ กาเพนเซอร์นะ ร่ายได้เมื่อคู่แข่งสามโจมตีใน turn คู่แข่งและเราสวมใส่ item อยู่เท่านั้นยกเลิกการโจมตี rest monster size หนึ่งหรือต่ำกว่าบนสนามคู่แข่ง อืม ถัดมาครับเทพไฟฟ้าว่ะผู้งดงาม อาเมโนะวาคาฮิโกะว้าวชื่อโคตรเท่ไซส์สามหน้าสี่หลังหมื่นสอง cri จ่ายสอง gauge ถ้ามีเทพไฟฟ้าอยู่ใน soul ของการ์ดใบนี้การ์ดใบนี้ไม่ถูกการ์ดนี้ไม่ถูกนำออกจากสนามด้วยความสามารถของคู่แข่ง แสดงว่าบึ้มไม่ได้ยกไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เลยเหรอ
ไม่โดนวาไรตี้ด้วยไหมแต่ว่า
นำลงไม่ได้ด้วยเหรอ ไอไอไอวานิตี้ใช่ไหม
มันเขียนอย่างนั้นไหม ถ้าพี่
ใช่ไม่โดนเอาลงหลุม
เออมันนำลงนะไม่โดนนะ
เอ้ยเลิกคอคอร์สของไอ้นั่นน่ะคอคอร์สไอ้ยังกี้อ่ะ
อืม
ก็ไม่โดนใช่ไหม
ก็ไม่น่าได้
ก็ไม่โดนเอาลงหลุมก็จ่ายไม่ได้ไงครับ
ไม่ออกไม่ออกสามารถ
เออนะโอเคมีเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์แอกนะเลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนาม
อ๋อความสามารถเหรอ
อ่าใช่ใช่อันนั้นคือ auto เลยถ้า
เออโคคอสมันก็น่าจะได้ป่าวะ
ถ้าคอคอร์สเราลงได้เปล่าครับ
เออ
น่าจะได้ป่าวะ
ได้ได้ได้ถ้าเป็น
คอคอร์ส
ใช่ใช่
คอคอสลงได้ไม่ใช่ความสามารถ
เออ
อ่ะ
เออโอ
มันเร็วกว่า
กี้
เออเออ
ยังกี้ยังได้อยู่เลย
โคตรเร็วความสามารถนะ
โคตรโหดโคตรแรงโคตรอันตราย
ใช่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 โอเคมีเคาน์เตอร์นะเลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนามของคู่แข่งสามารถจ่ายหนึ่ง gauge ได้ถ้าหากจ่ายจั่วหนึ่ง และใน turn นั้น power และ defense คู่แข่งลบหน้าหลังสามพันที่ลบหนึ่งแค่นั้นแหละหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ใบถัดไปครับ ผู้ชี้แนะโลหะผสม ชาคูโดเหรอเออชาคูโดนะ เคจินะฮะตัวนี้นะ monster size สองนะตี เจ็ดพัน หลังสี่นะสอง cri จ่ายสอง gauge นำหนึ่งใบบนสุดเข้าสู่ soul นี้ถ้ายอดถ้ายอดแห่งดาบที่เราสวมใส่อยู่ในบ้าน stand monster ดาบทุกใบ บวกหน้า สามพัน หนึ่ง cri และ penetrate มี triple attack ด้วย โคตรเท่ โคตรเก่ง โอ้ยใช้ได้เลย ใบถัดไปเลยและยังคงเป็นนักดาบนะ นักดาบพลังแม่เหล็กนีโอนะจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ได้ soul ใบหนึ่งจาก top นะ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี ถ้าเราสวมใส่ยอดนักดาบนำหนึ่งใบบนสุดคู่แข่งเอ้ยของเราเข้า gauge และได้จั่วนะ มีเบิ้ลก็ได้สองทีนะเมื่อโจมตี ถัดไปถัดไปนักดาบแห่งกล้วยไม้เงินซูซูนะหน้าสองหลังหนึ่งสอง cri จ่าย gauge หนึ่งนะใช้หนึ่งเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม ยอดแห่งดาบไม่เกินหนึ่งนำยอดแห่งดาบไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดขึ้นมือโอ้ตัวหาของ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีถ้าเราสวมใส่ยอดยอดแห่งดาบใน turn นี้การ์ดใบนี้ได้รับ penetrate และ double เฮ้ย ใช้ได้เลยนะ หาของได้แถมมีประโยชน์อีกนะครับ ถัดมาไปวิชาเรียกปลานะ วิชานินจา เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือด้วยความสามารถของการ์ดนำการ์ดสองใบบนสุดเข้าช่อง gauge แล้วก็นำแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือนำ monster หรือ item เผ่ามังกรเทพที่ชื่อต่างกันรวมกันไม่เกินสองใบจาก drop ขึ้นมือ ถ้านำขึ้นทิ้งหนึ่งใบบนมือเราด้วย ถัดมาครับ The Alternation Alternation นะรายการนี้ได้คู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งและและบนสนามเรามีมังกรมิติอยู่เท่านั้น ยกเลิกการโจมตี จากนั้นใน turn นี้ถ้าคู่แข่งสั่งการ์ดโจมตีสามครั้งมากกว่า จบ phase นั้น ว้าว มีตัดนี่นี่คือตัด phase เหรอครับคุณดิว แบบนี้คือโดนตัด phase ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เราเข้าสู่ final phase ว่างั้น
ใช่ใช่แล้วครับ
อ่ะอย่างนี้ถ้า Impact มอนตีมาก็ตัด Final Phase เลยดิ
เออ ใช่ไหมมันมันเพราะมันระบุว่าจบ phase นั้น ถูกไหม
นั่นสิครับผมไม่รู้ไม่เคยใช้
เออ คุณต้องรู้หน่อยดิ โอ้
เออขอโทษครับ
บ้าจริง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาบาสดาร์คคุณไปโยนถังขยะ
<laughs>
ถ้ามันมา
อย่าบ่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งโล่งกับอันนั้นดิ
อืม ไม้เท้ามิติโพโพนิเลียนะ ตัวนี้ตีสองพันหนึ่งคินะ เจ็บ life หนึ่งผู้สวมใส่นะ มังกรมิติอาวุธนะ rest การ์ดใบนี้ถ้าหาก rest นำหนึ่งใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge มีเคาน์เตอร์ ถ้ามีมังกรมิติใบอื่นบนสนามเรา เราสามารถนำการ์ดใบนี้บนสนามลง drop เพื่อครั้งต่อไปที่พลังชีวิตเราและความเสียหายลดลงสามหน่วย จังหวะนี้ไม่ใส่แล้วเขายื้อเขาเหล็บกลับอีกละเออ นักดาบสีรุ้งไททัน นะครับ ไซส์หนึ่งตีห้าพันหนึ่งคิ หลังหนึ่งพันมีแอกเลือก monster นักดาบไม่เกินสองใบที่มีไซส์ต่างกันจาก drop ของเราที่ไม่ใช่นักดาบสีรุ้งจ่ายหนึ่ง gauge และ rest การ์ดใบนี้หากทำนำการ์ดที่เลือกขึ้นมือ ได้ของ อ่ะนักดาบนักดาบดาบหนัก นามารินะหน้าห้าหลังหนึ่งแบบเมื่อกี้เลยนะเคาน์เตอร์ในระหว่าง Attack Phase ถ้าเรามีนักดาบใบอื่น call การ์ดใบนี้จากมือ จากนั้นย้ายเป้ามาที่การโจมตีตัวนี้ ใน turn ของคู่แข่งเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนำยอดแห่งดาบไม่เกินหนึ่งใบจาก drop ขึ้นมือ ยอดแห่งดาบว่า item นะ นินเบิร์ดว่ะ หน้าหนึ่งหลังหน้าหน้าสามหลังสองสองคินะไซส์หนึ่ง เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดใบนี้โจมตีนำการ์ด นี้บนสนามลงช่อง drop หากนำลงนำหนึ่งใบก็คือลง drop ก็คือได้ gauge ได้ไหลเอ้ยได้ได้ gauge และ อ่าได้ gauge และสร้างความเสียหายถึงหนึ่งหน่วย โอเค นะมังกรอ่าไซส์หนึ่งนะนินจามังกรเทวะยาชิโรมารุนะตัวนี้ถ้าเราสวมใส่ item การ์ดนี้บวกสองคิโอ้โหไอตัวเล็กเป็นสามคิ เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายได้รับสองหน่วยนะมูโคตรเก่งไม่มี call cost เลยนะเล่นได้ ถัดมาครับเป็นวิชาขาซิ่งโอ้โหโคตรเท่ชื่อจ่าย gauge หนึ่งยกเลิกการโจมตีหากมีดราก้อนบนสนามทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง การ์ดที่มีเรื่องเขาเรียก ถัดมาครับเป็นเวทนะปราบรวมดาบปราณรวมดาบกระบวนที่หนึ่ง ไม่ไหว ติงเออไม่ไหวติงต่ออีกงอติง รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งและบนสนามเรามี item stand อยู่เคาน์เตอร์นำสองใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ gauge เราได้ ได้สอง life แล้วครั้งต่อไปที่ครั้งนี้ได้รับความเสียหายความเสียหายนั้นลดลงไปศูนย์นะ อืม ไปต่อ เป็นดาบนะยอดแห่งดาบนะยอดแห่งดาบสังสังหารสัตว์ร้ายนะจ่าย gauge หนึ่งตีห้าพันหนึ่งคิเราไม่สามารถ call monster ลงช่องกลางได้นะการ์ดใบนี้ไม่ถูก rest ด้วยผลของคู่แข่ง monster ดาบทุกใบได้รับ ห้าพันกับหนึ่งคิ โอ้โหลุยดิกาแกนทัวร์ดากอนไซโคลนโหมดนะมาแล้วนะหน้าแปดหลังแปด สองคลิกจ่ายสาม gauge นำหนึ่งใบบนสุดของค่า soul นะการ์ดใบนี้ไม่ถูก rest ด้วยผลของคู่แข่งนะเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนอกจากนี้ถ้ามาด้วย จี โอ ทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามของคู่แข่งฮะ ได้ยิงสอง เออได้ยิงสองนะมี triple attack นะมี move ใช้ได้นี่เราดากอนนะผู้พิทักษ์แห่งตำรากา เซ็กเชอร์ หน้าสามหลังหนึ่ง สองคลิก ในช่วง Attack Phase ของเราเมื่อ monster เข้าสู่สนามของเราด้วย จี โอ จั่วสองโอ้โหโคตรเก่ง กาสปิริต เป็นเวทเคาน์เตอร์นำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ของดราก้อนหนึ่งใบ ตัวนั้นบวก power สามพัน และ penetrate นอกจากนี้ถ้าเรามีพลังชีวิตหกหน่วยหรือต่ำกว่าได้รับคีหนึ่งด้วย โอ้โห เกินไป นะ เป็นตัวเฉิดฉายได้คาตานะใหม่ของกาก้านะ กาแกนทัวฟูมะดากอนนะอีกตัวหนึ่งนะนำหนึ่งใบจาก drop เข้าสู่ soul และจ่าย gauge หนึ่งนะ ต้องมี drop ก่อนนะอันนี้นะเคาน์เตอร์อ่า ชื่อร่างแยกนะ ชื่อท่านะนำหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดเรามาใส่ในความค่ำหน้าการ์ดนั้นนับว่าเป็นดากอนไซส์ศูนย์พาวหกพัน def หกพันสอง cri นอกจากนี้ถ้ามีการ์ดที่มี จี โอ อยู่ใน soul ของการ์ดนี้สามารถ นำ รายร่างแยกมาวางบนสนามได้อีกหนึ่งใบ อ๋อ คือก๊อปมาได้อีกตัวหนึ่งนะ อืม เหมือนตัวเองอ่ะ ก๊อปตัวเองอ่ะ เออ เอาง่ายๆ มันตี double นะ เอ้ย ไอตัวที่ก๊อปมานี่จะได้ double บอกไม่ใช่ไหม ได้ตีทีเดียวใช่ไหม เออ
ครับ
เออ ก็คือเรียกโทเค็นอ่ะ เออ ถัดมาเป็นนินแคทนะ หน้าสองหลังหนึ่งสองคลิก เมื่อเข้าสู่สนามถ้าเรามีมังกรเผ่ามังกรเทพใบอื่นบนสนามเรา เราสามารถทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้าทิ้งได้ gauge ได้ไลท์ได้จั่วนะ ก็โอเค ถัดมาวิชานินจามังกรเทพ ระบำดาบแยกร่างปูมะนะ ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์นะ เลือกเลือก monster บนสนามดากอนหนึ่งใบนะ stand monster อะไรวะ เลือก monster ดากอนหนึ่งใบบนสนามของเรา stand monster ทุกใบบนสนามของเราที่มี power เท่ากัน กับการ์ดที่เลือก อ๋อ เท่ากัน เท่ากับการ์ดที่เลือก ต่ำกว่าได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ต้องเท่ากันเป๊ะเลยใช่ไหม เออ
ครับ
ใช่ใช่ใช่ก็ไอกาก้าตัวเมื่อกี้แหละนะ ก็ลุกลุกมา โอเค ก็จบกับชุดนี้ก่อนนะ ประมาณนี้ละกัน ใครชอบกดไลค์กด Subscribe นะ ด้วยนะ ใครมีคำถามอะไรก็ถามใต้คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องเอเคได้เลยครับผม สวัสดีครับ